งฮะ พัทยาเองทั้งฝนทั้งลมพี่เก๋เห็นบอกว่าโอ้โหก็กระหน่ำเหมือนกัน
อ่า ร้านคงร้านค้าในตลงตลาดเห็นไหม ต้องจะปลิวไปหมดอยู่แล้วอะ อ่า
จากพัทยาพี่เก๋คุณผู้ชมฮะข้ามเกาะไปเกาะล้านหน่อยเขาบอกโอ้โหฝนตกแบบนี้เกาะล้านแทบอยู่ไม่ได้เหมือนกันครับเพราะลมมันแรงมาก
โอ้โหส่วนใครที่วางแผนจะไปเที่ยวมันวันหยุดยาวไงก็มีกิจกรรมหลายอย่างปรากฏว่ากลุ่มคนตกหมึกพัทยาบอกว่าเอ้าจากนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัยซะอย่างนั้นเลย
โอ้ย โอ้